สวัสดีเพื่อนเห็นทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เมื่อวานนี้นะเพื่อนมีแรงเทขายทำให้บิตคอยน์หลุด หกหมื่น เหรียญไปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาแถวโซนประมาณ หกหมื่นห้าร้อย เหรียญนะ ซึ่งภาพรวมเดือนตุลาเนี่ย สี่ วัน ตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทมาเนี่ย ตอนนี้ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ในฝั่ง Bitcoin ก็ไม่รู้ว่ามนต์ขลังเดือนตุลาหรือว่า UPTOBER เนี่ยนะครับที่เขามองจากสถิติทุกๆปีเนี่ยจะมีการปรับตัวพุ่งขึ้นหรือว่าเป็นตัวเลขบวกนะมันจะเป็นต่อหรือเปล่า ซึ่ง position ของเราเนี่ยก็มีการเปิด position ฝั่งขา short นะครับสู้กับมนต์ขลังอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเทรนด์ดูเหมือนจะปรับตัว drop ลงต่อได้ หรือว่าจะมองเป็น triangle ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ซึ่งข่าวดีก็มีอยู่นะ ทางฝั่งของ Swiss Bank นะครับจะมีการเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตในปีหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะเพื่อนซึ่งไม่รู้ว่าจะมาผลักดันตลาดได้ขนาดไหนนะครับภาพรวมตลาดตอนนี้เรามองกันในเรื่องคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้กำลังใจให้กับทีมงานผมด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันตอนนี้แล้วในแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต Direction การเทรดแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาพิเศษนะเพื่อนที่เราทำการอัปโหลดไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave ในแต่ละ part นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอัปโหลดไปประมาณ เจ็ดแปด คลิปนะ แล้วก็ใน part ของ Snowball Short เพื่อล็อก value อะไรต่างๆ ก็อัปโหลดไปหมดละ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดอัปเดตเช้านี้นิดนึงนะเพื่อน ตอนนี้ Fear and Greed Index ก็อยู่แถวโซนความกลัวอยู่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งเมื่อวานก็มีการปรับตัว dip ลงไปแถวมัน สามสิบเจ็ด นะเพื่อน ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งในฝั่ง price ราคาก็ยังแบบเรียกว่ายื้อๆออกข้างอยู่นะในภาพย่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากราฟเทคนิคมันบ่งบอกอะไรบ้างตอนนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเพื่อนเช้านี้ก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหลายตัวเนี่ยน่าจะเป็นขา correction ได้ละขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วอย่างเช่นซุยเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆขึ้นมาเจาะ high แล้วนะครับ น่าจะมีการย่อกัน ซึ่งเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ใน part ของ Elliott Wave ไปว่าซุยน่าจะกำลังเจอในฝั่ง wave สี่อยู่ หรือว่า sideway เพื่อที่จะขึ้น New High Wave ห้าอีกทีหนึ่งนะครับ ในฝั่ง Bonk ลบมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซี เอฟ เอ็กซ์ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเปเป้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิป แปดเปอร์เซ็นต์ตัวพวกนี้เราไม่ได้มี position อยู่นะตอนนี้นะเพื่อนก็ต่อรองราคาที่จะเปิด position ในฝั่งขา L อีกชุดหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิด Bitcoin drop ลงมาแถวโซนที่เราดูๆกันไว้ ห้าหมื่นห้าพัน อะไรแถวโซนเนี้ยพวกนี้ก็อาจจะ drop ลงมาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ คราวนี้ในฝั่งของภาพรวมในการปรับลดดอกของเฟดเนี่ยก็ยังมองคล้ายๆเดิมนะเพื่อน หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกประมาณ สามสิบสี่ วัน ขยับมาในฝั่งของ long short liquidation แน่นอนในแถวโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นในฝั่งขา L ที่พอร์ตระเบิดกันนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะเพื่อน ร้อยกว่าล้านเหรียญเกือบ สองร้อย นะครับ ซึ่งจริง summary รวมๆกันเนี่ยประมาณ สามสี่ วันตรงเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ผสมกับ สี่ร้อย กว่า ผสมกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จริงรวมๆกันเกือบ แปดร้อย ล้านเหรียญละ ที่พอร์ตระเบิดกันไป สามสี่ วันหลังจากที่มัน drop ลงมาหลุดจากแถวโซนประมาณ หกหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย October ภาพรวมเนี่ยเพื่อน ตอนแรกเปิดมาก็วิวนิดนึงนะ เพราะมีแรงกดลงมาใช่ไหมตอนนี้ summary การติดลบเนี่ยมัน สี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับ ก็จริงๆมันก็จะมีเรียกว่าสถิติละกันหรือว่ามนต์ขลังนะของการปรับตัวบวก ซึ่งถ้าเราลองดู percentage เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับอ่า October เนี่ยถามว่าลบเนี่ยไม่เคยมีลบเกินแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าลบ maximum อยู่ที่มัน สิบสองจุดเก้า นะครับ แล้วก็มีลบ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปีนี้แหละ สองพันยี่สิบสี่ ต้องมารอดูกันว่าจะลบหรือจะบวก แต่ถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ย เอ่อเฉลี่ย average แล้วกัน สิบ ปีนะ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ติดลบนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ ซึ่งซึ่งเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยมากๆ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน ขยับมาในฝั่งของ OKEx ตอนนี้นะเพื่อนมีการ listing นะครับในฝั่งของเหรียญหมูเด้งนะที่สามารถเข้าไปเทรดนะครับในฝั่งฟิวเจอร์ก็ได้ละอ่าน่าสนใจมากๆ ก็เผื่อใครที่อยากจะเทรดในฝั่งของหมูเด้งก็สามารถเข้าไปตามแจมกันได้นะครับอ่าขยับมานะฮะในฝั่งของ Standard Chartered เพื่อนตอนนี้เขาก็มีการอัปเดตในฝั่ง Bitcoin เนี่ยว่าเออปัญหาหลักๆที่ Bitcoin มัน drop ลงมา แล้วก็รายใหญ่ก็ยังมีการ buy the dip อยู่นะเหตุผลเหตุผลนึงเลยมาจากทางฝั่งสงครามนะครับสงครามที่มันทำให้ Bitcoin ลงมาจ่อแถวมันหกหมื่นหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้สงครามก็ตึงเครียดอยู่นะครับ Standard Chartered ก็มาเน้นย้ำเนี่ยเพื่อนขยับมาในฝั่งของอตัว Swiss Bank นะครับจะมีการเข้ามาจอยในฝั่งของ Digital Asset นะเพื่อนน่าจะเป็นปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ซึ่งข่าวนี้ก็ทำให้อุตสาหกรรมเราน่าจะมีแรงผลักดัน หรือว่าเรียกว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิด Swiss Bank ปกติก็จะเป็นการ transfer เงินระหว่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการ move มาทางฝั่งของ Digital Asset ด้วยเนี่ยตลาดมันค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับขยับถัดมาในฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบกับเงินบาทตอนนี้อยู่แถวโซนประมาณ สอง ล้านนะครับก็มีการลงทดสอบหลุดหลุด สอง ล้านไปนิดนึงแป๊บหนึ่งนะเมื่อวานลงมาแถวประมาณหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า อะไรเงี้ยนะครับก็ดีดกลับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเช้านี้ในฝั่งของเงินบาทก็เริ่มกลับมา strong แล้วนะครับดอลลาร์อ่อนค่าลงนะเพื่อนนะเงินเอ้ยจะพูดเออดอลลาร์แข็งค่าพูดผิดเงินบาทกลับมาอ่อนค่าบ้างนะเออ เห็นตัวเลขมันมันปรับขึ้นแต่เราต้องมองว่าเฮ้ยเงินบาทมันมันมันอ่อนค่านะครับ อ่ะคราวนี้ในฝั่งของตัวแนวรับนะเพื่อนของ Bitcoin เมื่อเทียบกับเงินบาทเนี่ยมันอยู่แถวประมาณล้านเก้าล้านเก้าเอ่อสองหมื่นแล้วก็แถวโซนประมาณล้านแปด แล้วก็ล้านเจ็ดเลยแถวไส้นี้ที่มีการระเบิดของ volume นะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะสวิงลงมาถ้าเกิดเป็นลักษณะของ triangle ที่เรามองเนี่ยในฝั่งเงินบาทมันน่าจะ drop ลงมาแถวโซนประมาณล้านแปดกว่าก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆที่เราจะนั่งไล่เก็บอย่างเช่นโอเคเอาคอยอย่างเช่นโอเคในฝั่ง Bitcoin ด้วยนะครับในรอบถัดไปซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันตอนนี้ผมทำ listing ไว้เยอะมากๆเพิ่มเข้ามาใน YouTube Member ประมาณเอาคอยมันสิบตัวได้นะครับเกือบสิบตัวนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันมาเสาร์อาทิตย์นะเพื่อนขยับมาในฝั่งของ Ethereum Spot ETF นะครับอัปเดตวันที่สามไหมสามนะติดลบ วันนี้วันที่สองบวกนะวันที่สามติดลบนะในฝั่งของ Ethereum นะแล้วก็ Bitcoin นะครับ Bitcoin ดูหน่อยดิเป็นยังไงนะครับติดลบต่อเนื่องกันสามวันละตอนนี้ Black Block ยังไม่อัปเดตมานะแต่ก็มีแรงเทขายเมื่อวานก็เริ่มมีแรงเทขายจาก Black Block มาละนะครับก็ ลบไป หกสิบสี่จุดสี่ รวมๆนะเช้านี้ เก้าสิบจุดสอง นะครับก็หลักๆจะเป็น ARK ที่ขายรัวๆเลยนะตอนนี้นะเพื่อนอ่ะขยับมานะครับในฝั่งของตลาดภาพรวมเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูตลาดภาพรวมกันนะครับเช้านี้มีการ rebound กลับขึ้นมานิดนึงเมื่อวานลงไปทดสอบนะเพื่อนแถวประมาณ หกหมื่น ทะลุไปแป๊บนึงแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับซึ่งแนวรับที่เรามองนะตั้งแต่มันหลุดแถวประมาณ หกหมื่นสองพัน ลงมาเนี่ยเราก็มีการปรับตัวมันมีการปรับตัว drop เป็น downtrend แล้วเราก็มองเป็น downtrend ซึ่งถ้าไม่สามารถ break out เมื่อวานนะที่ไลฟ์กันที่เราพูดคุยกัน หกหมื่นสี่พัน ขึ้นไม่ได้เนี่ยเราก็ยังมองเป็น downtrend อยู่ซึ่ง downtrend ชุดนี้มองได้ สองสาม รูปแบบนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองว่ามันการมันมีการปรับตัว drop ลงไปทะลุแถวโซนที่เป็นแนวรับสำคัญ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่เรามองอยู่ตอนนี้นะ ก็จะทำให้โครงสร้างของตัว leading diag หรือว่า diagonal ในขา wave ห้าเนี่ยมันหลุดไปด้วยนะครับซึ่งถ้ามันหลุดไปด้วยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะปรับตัว drop ลงไปลงลงลึกได้มาอยู่ซึ่งตรงนี้เราต้องมารอดูว่าไอ้ wave ขาหนึ่งตรงนี้ที่มันลงเนี่ยมันลงเป็นคลื่นรหัสอะไรถ้ามันลงเป็นคลื่นรหัสห้าเนี่ยโอเคโอกาสที่มันจะ correction ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเป็นสาม สี่ ห้าต่อมีเยอะมากๆก็คือลงลึกไปในฝั่ง wave สองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคลื่นรหัสสามเราอาจจะมองเป็น triangle มองเป็นเอ่อ combination ต่ออะไรก็ว่าไปก็คือแบบลงเบาอ่ะซึ่งถ้ามันลงเบาเนี่ยเราก็จะมองว่าแถวโซนนี้น่าจะเอาอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันในเคสถัดไปนะเพื่อนซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดลึกเราเรามองจาก Fibo เนี่ยมัน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น เนี่ยนะครับ ถัดมานะครับในฝั่งของรูปแบบที่ยังมองเป็น up trend อยู่ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งต้อง break out อะไรที่ผมบอกไป หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นสี่พัน ตรงนี้ขึ้นไป break out ขึ้นไปเลย มันก็จะเป็นลักษณะของตัว leading ที่ไปต่อแต่ leading ตรงชุดนี้มันต้องอะไรมันต้องไม่หลุดนะครับแถวประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ลงไปถ้าไม่หลุดก็จะเป็น leading ได้ก็คือ break new high ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปลักษณะของ bullish trend ต่ออาจจะเป็นลักษณะของ wave ห้าที่ สวิงขึ้นไปเป็นหนึ่งก่อนย่อสอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปนะซึ่งแน่นอนก็ต้องมีการ break ทำ all time high แน่ๆนะครับอันนี้ในเคสนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ถ้ายังไม่หลุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ยนะครับก็ หลายๆคนที่เทรด มุมมองฝั่งขา L เนี่ย ควรจะต้องเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแถวโซนเนี้ยว่ามันไม่ควรหลุดนะครับถ้ามันหลุดเนี่ยโอเคก็จะมีโอกาสเป็นลักษณะของเคสถัดไปแล้วก็เคสแรกที่เรามองว่าน่าจะลงลึกได้เคสถัดไปเนี่ยโอเคเขียนตัวเลขเยอะนิดนึงนะอันนี้ก็ยังไม่ได้ลบเมื่อวานไลฟ์พูดคุยกันว่าเฮ้ยเราเอ่อมีการแบ่ง margin ยังไงนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยมันมองว่าเป็นขึ้นต่อขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็หลุดแถวโซนประมาณ หกหมื่นสองพันหกร้อย ไปแล้ว หรือประมาณ หกหมื่นสองพัน หลุดไปแล้วนะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นแนวรับเส้นปะ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ที่เราพูดคุยว่าตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดอาจจะเป็นเคสเมื่อกี้ก่อนหน้าเคสสองที่จะวิ่งเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นเอ่อ diagonal ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเอ่อ triangle แบบนี้ได้ ซึ่งเรามาดูว่าขา B ตรงนี้มันมันเป็นยังไง แล้วก็ขา A ตรงเนี้ยที่เรามองต้องไป zoom in นะว่าตรงนี้เป็น สาม เป็นลักษณะของคลื่นที่วิ่งมาเป็น ห้า ขาแล้วใช่ไหมแล้วก็ correction มาเป็น สาม ตรงนี้ลงมาเป็นเอ่อห้าต่อแต่ ห้า ตรงเนี้ยไม่ได้แบบกระชากฉีกลงไป แล้วก็โครงสร้างตรงนี้ในการวิ่งเนี่ยขา A ตรงนี้กับขา C ตรงนี้ใกล้เคียงกัน ที่จะมาจบขา A ใหญ่ตรงนี้ ก็จะมองได้ว่าเฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็น triangle นะครับดังนั้นต้องดูไปหน้างานไปเรื่อยๆนะครับที่สำคัญคือไม่ควร break out ขึ้นไปนะครับทางโซนนี้ไม่ควร break out ขึ้นไปคือแบบ correction เบาๆแล้วก็ลงต่อ นะประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งถ้าดูจากแนวนอน แนวนอนเนี่ยแนวรับถัดไปก็จะมีแถวโซนนี้ ที่เรามองเป็นตัวกล่องสีขาวที่ค่อนข้าง strong นะครับสองกล่อง นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติกลับขึ้นไปได้ break out ขึ้นไปก็จะขึ้นไปทดสอบพวกแนวต้านที่มันค่อนข้างหนาแน่นด้านบนนะ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เจ็ดหมื่นสอง นะครับแต่นี้ก็ยังมารอดูว่า swing swing ชุดนี้มันจะไปทางไหนแล้วจะเป็นรูปแบบยังไง นะครับ ถัดมาในฝั่งของตัว trend line เพื่อน trend line เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยวันนั้นเมื่อวานเราคุยกันในไลฟ์ว่าเราคำนวณ margin ยังไงว่าถ้าเกิดมัน dip ลงมาตรงนี้เรามีอีกหนึ่งส่วนที่เรารอในการที่จะ snowball ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเรา short ลงมาได้ด้วยเราจะกลายเป็น สาม ส่วนตรงนี้ที่มันเป็นกำไรของการ short รอบนี้ก็จะเอามา snowball ทั้งหมดนะครับในการปรับตัวขึ้นในชุดนี้ เพราะว่าเราได้เรียกว่าอะไรโครงสร้าง price ราคาที่มัน discount ลงมาด้วยนะครับอันนี้คือ trend line นะเพื่อนซึ่งอาจจะยังไม่ไม่ได้ไปโฟกัสมากเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่หลุดนะนะต้องรอมาหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน ที่บอกไปก่อนนะครับถัดมาในฝั่งของ เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี มอง downtrend อยู่นะครับอาจจะมีการขึ้นมาทดสอบ supply บ้างแต่ก็ supply สำคัญแถว high เนี่ย ยังไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้ดังนั้นก็เลยมองเป็น downtrend อยู่นะครับในฝั่ง เอ เอ็ม ซี นะครับขยับมาในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างดาวโจนส์เมื่อวานลบไปร้อยกว่าจุดนะครับ NASDAQ ยังทรงๆอยู่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับน้ำมันน่าสนใจเพราะว่า break out ขึ้นมานะครับเมื่อวานพี่นพคุยกันในในในไลฟ์อยู่ว่าน้ำมันพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเลย break out ขึ้นมาละนะครับจากที่เรามองว่าที่ขึ้นมาแล้วยก low ได้แล้วก็ break out ขึ้นมาได้ ซึ่งแนวรับด้านล่างเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญมากแถวโซนนี้ที่จะบอกว่าเฮ้ยจุดเนี้ย น่าจะมีผสมในฝั่ง divergence นะหน้า L มากๆในฝั่งเส้นแดงนะครับตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาละ ในฝั่งน้ำมันก็ เช้านี้ในฝั่งของหุ้นไทยก็น่าจะบวกนะผมว่านะเออในฝั่งของดอลลาร์เริ่มกลับมา strong นะครับตอนนี้ break out แนวต้านขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเห็นไหมคนก็ไป blame ดอลลาร์เยอะเห็นไหมดีดขึ้นมาเลยไม่ยอมหลุดนะเพื่อนยิ่งถ้าเราไป blame อะไรมากๆแถวโซนแนวรับเนี่ยมันมักจะไม่หลุดมันมักจะดีดกลับขึ้นมานะครับเออโอเคกลับขึ้นมาแล้วดอลลาร์นะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งทองกันบ้างทองเป็นไงบ้างทองก็มีเรื่องของสงครามที่ผสมอยู่นะตอนนี้ก็เลยทำให้มันแข็งปักเลยนะไม่ยอม drop ลงนะ แล้วก็ตัวแท่งเทียนก็มี engulfing เกิดขึ้นแล้วก็ออกข้างนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนจะ bullish ต่อซึ่งถ้ามัน bullish ต่อในชุดนี้เนี่ย มุมมองของ wave ย่อยนะเพื่อเราลองไป zoom in ดู wave สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับตรงนี้มันเป็นเหมือน sideway ค่อนข้างชัดเลยดังนั้นผมเลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น wave สี่ ของอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขึ้นมาชุดนี้ ดังนั้นเนี่ยเรารอปรับตัวขึ้นไปชุดหนึ่ง break new high wave ห้าแล้วก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ มีการทำ divergence เกิดขึ้นด้านบนตรงนี้ เราจะหาจังหวะในการ follow S ลงมา มาทดสอบพวกแบบแนวแนวรับพวกเนี้ยอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่า wave wave สี่ปุ๊บวิ่งขึ้น wave ห้าก็ต้องย่อถูกป่ะประมาณนั้นเราก็จะรอจังหวะในการย่อชุดนี้ในการเล่น นะครับแล้วอาจจะไปหาจังหวะในการ L ทีแถวโซนเนี้ยขึ้นไป นะครับอันนี้คือคือเอ่อโซนในการ L นะมีสองโซนนะคือโซน trend line ตรงนี้ แล้วก็โซน trend line ด้านล่างนะครับแถวโซนประมาณหก สอง หก สอง สาม ลงจนไปถึง สองห้าแปดศูนย์ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับแต่สิ่งน่าจับตาเลยคือในฝั่ง วี ซี นะครับตอนนี้เราเราค้างเวอร์ชันในฝั่งขา S นะเพื่อนเดี๋ยวอัปเดตเพื่อนนิดนึงก็เอ่อผมก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆใน Discord ในห้องเว็บสาม Talk นะครับตอนนี้ก็ถืออยู่ประมาณ สี่จุดเก้า นะครับไซส์นะแต่เราใช้ Margin ในฝั่งของการ S ไปใช้ ยู เอส ดี ที ในการ short เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่ามันจะปรับตัว drop ลง value ของ Bitcoin ก็น่าจะ drop ลงด้วย ถ้าเกิดเราไปค้ำโดย Bitcoin เราอาจจะไม่ค่อยเอ่อโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเงินที่เราค้ำประกันไว้มันควรจะต้อง stable ในขาลงนะครับ แต่ถ้าขาขึ้นเนี่ยเราอยากที่จะ snow ขึ้นไปใช่ไหมดังนั้น margin เราก็ใช้ Bitcoin ในการ snow ขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหลักคิดที่ถ้าเกิดเราคิดได้นิดเราเราเราปรับเราปรับจูนตรงตรงส่วนนี้ได้นิดนึง หรือว่าเอามา adapt ในการเทรดได้เนี่ยมันจะทำให้ percentage ของ พอร์ตภาพรวมเรา growth ขึ้นมาได้เยอะเหมือนกันนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยต่อรอบนะครับ โอเค คราวนี้เพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมกันก็สามารถเข้ามาในห้องเว็บสาม Member ได้นะครับนำ ยู ดี มากรอกได้เลย แล้วก็ในฝั่งของการเทรดทอง XM Signal นะครับก็นำ ยู ดี มากรอกได้เช่นกันนะครับด้านด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีมุมมองการเทรดอัปเดตเรื่อยๆนะเพื่อนใครเอามานะครับในฝั่งของ altcoin บ้าง altcoin เดี๋ยวให้เพื่อนดูในฝั่ง listing ปกติก่อน ยังไม่ได้เอ่อให้ดู listing ใหม่นะเอ่อ listing ปกติที่เราดูดูกันนะครับในไลฟ์ปกติเนี่ยคือพวกนี้เราก็มองว่ามัน drop ลงมาแล้วเรา เอส แอล ไปแล้วปิดไปแล้วด้านบนเนี่ยเราก็จะ save เงินไปได้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามีการ drop ลงไปต่อรองราคาด้านล่าง เราก็จะไปหาพวกแนวรับ ถัดไปในการรับนะครับพวกเนี้ยด้านล่างเนี่ยคือแบบอาจจะกลัวมากแล้วตลาดอาจจะกลัวมากๆแต่ไม่รู้เหมือนกันนะต้องดูว่า หกหมื่นสี่พัน เนี่ยจะ break out ขึ้นไปได้หรือเปล่า หกหมื่นสี่พัน กว่าๆที่เป็นแนว sell ที่เราอัปเดตกันไว้นะครับต้องไปดูนิดนึงนะผมอัปเดตไว้ในเอ่อ Discord ตรงนี้ เอ่อแนว sell ล่าสุดเนี่ยหกสี่สามตรงเนี้ยถ้า break out ขึ้นไม่ได้เราก็จะกลับไปมอง up trend ต่อแล้วก็ไม้ไม้ S เราก็โดนไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดกลับไปไม่ได้เราก็จะ follow S ต่อลงไป แล้วก็หาจังหวะในการรับเอาคอยด้านล่างอย่างเช่นอย่างเช่น เอ ดี เอ เนี่ยหารอรอจังหวะรับ not อันนี้ผมอาจจะไม่ไม่ ไม่ได้ใส่ไว้ในการรอรับละเพราะว่ากราฟไม่สวยเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็กลับลงมาที่เดิมนะครับไม่สวย ตัวอื่นจะสวยกว่าจริงๆมันก็มีขาหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะด้านล่าง แต่ก็ถ้าถือในภาพระยะยาวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โอ พี โอ พี ได้เห็นไหม โอ พี เลย เอส แอล ด้านบนไปปิดไปด้านบนใช่ไหม ด้านล่างเรา run ขึ้นมาใช่ไหมเราปิดไปทางนี้ไม้หนึ่งเราก็รอจังหวะในการต่อรองราคาแล้วซึ่งจังหวะในการต่อรองราคาเรารอด้านล่างเลยเพราะว่าด้านล่างอาจจะทำให้มันเกิด divergence ภาพใหญ่ได้นะครับมีการ panic อะไรเกิดขึ้นนะครับ ดับเบิลยู แอล ดี ด้วยนะครับ ดับเบิลยู แอล ดี ด้วยกลับมาแถวโซนด้านล่างต่อนะครับเนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้เทรดนะแต่รอด้านล่างเหมือนกันก็ที่จริงมันก็มีไม้หนึ่งที่เราสามารถเล่นได้คือด้านโซนด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า ศูนย์จุดเก้า อ่ะนะครับเออก็อีกระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยถ้ายังไม่กลับขึ้นไปก่อนนะเออถ้าแล้วก็ถ้าเกิดยังบิตคอยน์ยังไม่เบรกหก หกหมื่นสี่พัน ขึ้นไป ก็ยังมองใน target นั้นนะครับ WIF ด้วยเช่นกัน WIF ก็จะรอด้านล่างด้านล่างก็จะมีโซนนะครับด้านล่าง Ethereum นะครับ Ethereum ก็จะมองด้านล่างเช่นกันก็จะเป็นโซนเก่าของเขาอะเนี่ย โซนเก่าของเขาหรือบางทีถ้าเกิดหน้างานเราสามารถต่อรองราคาได้เราอาจจะแบบรอลงไปด้านล่างเลย นะครับ Ondo นะครับดู Ondo หน่อย Ondo ก็จะ เดี๋ยวต้องไปรอดูด้านล่างแถวแนวรับ แถวโซนนี้นะครับก็จะต่อรองราคาได้นิดนึงนะแล้วก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่เราสามารถเล่นได้นะครับเออโซได้เช่นกันโซเนี่ยเห็นไหมลงไปเกิด divergence ภาพใหญ่ตรงนี้เห็นไหม divergence ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนี่ก็จะเป็นจังหวะแนวรับนะครับเอ่อดอทด้วยนะครับดอทด้วยเห็นไหม dip ลงมาละ dip ลงมาก็แถวกล่องแดงอ่ะดอทก็จะมีกล่องแดงที่เรารอรับนะครับแล้วก็ในฝั่ง listing ที่เราอัปเดตไว้ในตัวลองทุน Exclusive ตรงเนี้ยตอนนี้ผมอัปเดตในฝั่งของ altcoin เพิ่มเข้าไปประมาณเกือบสิบตัวได้ ก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับใน YouTube นะครับแล้วก็เดี๋ยวมุมมองการเทรดในฝั่ง future ก็จะอัปเดตเรื่อยๆใน Discord กันสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตมุมมองการเทรดล่าสุดกันเนาะว่าถ้า Bitcoin หลุด หกหมื่น ลงไปเนี่ยนะครับเอาคอยก็น่าจะแย่มากๆหมายความว่ามุมมองของคนที่มองนะแล้วก็ตอนนี้คนก็ flow เงินออกมาจากเอาคอยค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำ listing ในฝั่ง altcoin เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำเพิ่มเติมเข้าไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเข้าไปตามดูกันได้ถ้าใครที่ยังใช้งานในเช่นตามไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วเพื่อนชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ